สวัสดีค่ะ เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี วันนี้เรามาพร้อมกับรถกระบะสวยๆเลยค่ะ Ford All New Ranger รุ่น 2.2 XL Sport Plus ABS Airbag ปี 2020 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ กระจังหน้ารถสวยๆเลยค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ล้อเดิมนะคะ จากโรงงาน ขอบ 17 นิ้ว เราใส่ยางใหม่ไปให้ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ มีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเพจ Facebook เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรีได้เลยค่ะ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆ สวยๆเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมที่เต็นท์ของเราได้เลยค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอย 12 อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะคะ เต็นท์ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า100 คันค่ะ แถมฟรี ค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอน ค่าภาษีพรบ แถมฟรีค่าน้ำมันอีก 1,000 บาทด้วยนะคะ ออกรถเพียง0 บาท เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ภายในตัวรถ เบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำใหม่ๆเลยค่ะ มีเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 เป็นจอ LED นะคะ เป็นแอร์ระบบออโต้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่ค่ะ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้า คันนี้เป็น smart cab เปิด cab ได้ด้วยค่ะ เบาะ cab หลังเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายใหม่ๆเลยค่ะ ออกรถได้ทุกที่ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพไหน หรืออยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้เลยนะคะ ทางเรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ คันนี้แถมหมอนรองคอฟอร์ดสีแดงสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซี ประหยัดน้ำมันค่ะ เครื่องเดิม โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอน 100% นะคะ เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี คัดรถสวยเกรด A คุณภาพดีเท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทางเรามีรถสวยๆ มาลงให้ชมกันทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆ ของเอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ